สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มื้อนี้ยาย sisi <laughs> สิพามาหมกปลาแซลมอนจ้ะพี่น้องจ้ะ Bonjour tout le monde นะ Aujourd'hui je fais cuisine thaï <laughs> พี่น้องจ้ะมา สิมาเฮ็ดหมกปลาแซลมอนจ้ะนี่บ่ปลาแซลมอนแช่แข็งมันก็สิเป็นนั่นอยากออกตอนน้อยๆจ้ะบ่เป็นหยังเฮาหมกได้พี่น้อง เมนูง่ายๆสบายๆจ้ะนี่ยาย sisi ก็ตำตำพริกตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมกระเทียมใส่กันแล้วจ้ะนี่ผสมไปแล้วเนาะยาย sisi สิเป็นแบบรัดจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ข้าวเอ่อข้าวเบียร์กันอยู่นี่จ้ะ รัดเอาจ้ะ ค่อยบ่ซ่าเสียเวลาเวลา ตำพริกตำพริกแกงผู้ใดก็สิตำเป็นนี่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ตำพริกแกงก็ผสมกันไปจ้ะใส่ข้าวเบียร์เข้าไป นี่ใส่ข้าวเบียร์เข้าไปจ้ะพี่น้อง แล้วเรามาเติมขนอจักหน่อยด้วยจ้ะ สูตรไผสูตรมันเด้อพี่น้องสูตรยาย sisi สิเป็นแนวนี้แหละจ้ะ เฮ็ดง่ายเฮ็ดง่ายๆสะดวกสบายจ้ะใส่ขนอไปหน่อยนึงพอ พอเดี๋ยวพอจ้ะ เดี๋ยวมันสิเค็มมันเดี๋ยวคืนยากจ้ะ คิดฮอดพี่น้อง <laughs> อยากเฮ็ดให้เบิ่ง นี่น้ำปลาร้ากับเฮาอยู่นี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าไปน้ำเนาะ นี่ละจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าน้ำ ใส่หลายมันสิเค็มอย่าใส่หลาย แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง แบบนี้พอจ้ะ กะเอาเด้อจ้ะพี่น้อง กะเอาจ้ะนี่คนไปเลยจ้ะ คนไปเลยเห็นบ่ ปลาแซลมอนเอาแช่แข็งไว้มันก็เลยอยากมุนจังหน่อยจ้ะบ่เป็นหยัง ไปตุ้ยกับเขารดนะพี่น้องทำเขาตุ้ยเอารด <laughs> นี่ผสมไปแล้วจ้ะ อืมเอาก็มา ผักเขาก็เตรียมไว้แล้วจ้ะนี่ก็มีผักชีลาวเฮาแล้วหอมป้อม จ้ะเห็นบ่ ใส่ไปเลยจ้ะ เอ๊ะ sisi บ่มีผักอีตูสดจ้ะพี่น้องเสียบ่อีตูแห้งใส่เอาเด้อจ้ะ จบผักอีตูแห้งใส่เอา นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ผักอีตูแห้งยาย sisi ก็ใส่เฮ็ดแห้งไว้สิละจ้ะนี่เจ้าของก็บ่ได้ปลูกดอกจ้ะ หมู่เพิ่นเอามาให้ก็เลย เก็บตากแห้งไว้จ้ะพี่น้องบ่พอได้หอมจ้ะ <laughs> แต่ละต้นสัตว์บ่ <laughs> เฮ็ดตามที่มีเนาะพี่น้องเอ้ย หน้าหนาวเขาไปหาขี้ข้านไปหาซื้อนะจ้ะขี้ข้านบ่ได้ไปห้างเขาก็กินที่มันมีเด้อเด้อพี่น้องเด้อ เอาที่มีจ้ะ เพราะมันหอม นี่หูดใส่รสพี่น้อง หูดใส่รสจ้ะ โอ้ใส่เลยแซ่บคือเก่า ในผักอีตูแห่งดีพี่น้องเห็นบ่ความอ้วน เขาหอดเอาไปแช่น้ำกินเนาะพี่น้องเนาะ นับภาษาอย่างซ้ำนี่แม่นบ่ นี่จ้ะ หวดไปเลยเป็นยาจ้ะ คนไปเลยจ้ะ คนไปเลยพี่น้อง หมกคุยกับข้าวเหนียวบัดที่ไหนพี่น้องเอ้ยปันปลาสวายบ้านเฮาแล้วเด้อจ้ะเห็นบ่ ปันปลาสวายบ้านเฮาแล้วจ้ะ นี่พี่น้องคนเลยเรายัดซีซีใส่ไข่ใส่ไข่สองหน่วยเด้อจ้ะ ตีใส่ไข่จากสองหน่วย มันสิเป็นอ้วนตัวจ้ะ สูตรยาย sisi สิเป็นแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเฮ็ดน้ำก็เฮ็ดเด้อจ้ะ ลองเบิ่ง นี่ล่ะ กับข้าวยาย sisi ก็สิเป็นแนวนี้ล่ะจ้ะ สูตรนี้ก็พ่อแม่พาสอนมาแล้วพี่น้องเอ้ยคนบ้านนอกคอกนาเฮาเนาะ ตะกี้บ้านเฮาเพิ่นเฮ็ดปลาสวายเด้พี่น้องเนาะ ปลาสวายแซ่บดิแต่ว่าปลาแซลมอนนี่ ก็แซ่บคือกันแล้วจ้ะเพราะว่ามันมัน นี่ตำนี้ก็พอพี่น้อง ตำนี้ก็พอแล้วจ้ะ ซิมเบิ่งก่อนเนาะซิมเบิ่งก่อนว่าปลาแซลมอนเฮากินสดก็ได้เฮาซิมเบิ่งจ้ะ จางจังหน่อย จางจังหน่อยเฮาก็เติมน้ำปลาจ้ะพี่น้องจ้ะ เติมน้ำปลาจังหน่อยน้อยเดียวพอจ้ะ เค็มมันเจียวคืนบ่ได้ตำนี้พอจ้ะ จิ้มเดียวก็ไปล้างปากพี่น้อง <laughs> พอได้รสชาติซื่อๆเด้อ นี่เห็นบ่ ตำนี้ก็ได้แล้วคาบไปแล้วล่ะจ้ะพี่น้องเห็นบ่งามบ่ หมกปลาแซลมอนจ้ะมามาห่อกันจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มาต่อเลยจ้ะนี่ ใบตองกับบ่มีดอกพี่น้องจ้ะใส่อลูมิเนียมเนาะ เมืองนอกใส่อลูมิเนียมจ้ะบ่มีใบตองบ้านเฮา หาอุปกรณ์ตามที่มีจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เฮ็ดน้ำด้วยจ้ะ อาหารบ้านๆแซ่บๆง่ายๆสะดวกสบายจ้ะพี่น้อง นี่ซ้ำนี่พอพี่น้องจ้ะ ไปเติมอีกผักจักหน่อยก็ได้นี่ นี่เรียกเขาเป็นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ยาย sisi ก็สิเป็นเนาะกินบ้านๆสิแหละจ้ะพี่น้องผู้ใดอยากกินอาหารบ้านนอกเขา ก็มาทั้งพี่ได้อจ้ะ ยาย sisi สิมักกินเฮ็ดอาหารบ้านนอกเขาแหละจ้ะพี่น้อง ไปอยู่ใดก็คือเก่าแหละจ้ะ คนบ้านนอกก็คือบ้านนอกคือเก่านี่พี่น้อง ก็เอาไว้ ห่ออันใหม่จ้ะ ไปอยู่ใดก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย มักอาหารบ้านนอกจ้ะ ผู้ใดมามักอาหารบ้านนอกต้องมาทางพี่มาถึกทางแล้วเด้อ <laughs> ให้กำลังใจยายเด้อจ้ะ ยาย sisi ก็อยู่สิล่ะแบบบ้านๆนอกเขาสิล่ะจ้ะ นี่ล่ะ ห่อไปจ้ะพี่น้อง ผู้ใดคิดบ่ออก คิดเมนูบ่พอก็ ซอกหาในตู้เย็นได้พี่น้องเด้อ ในช่องแข็งนะว่ามีหยังแน่เขาก็มาดัดแปลงจ้ะ เขาก็มาดัดแปลงเอา คนเฮาคันมันอยากมันเฮ็ดเป็นเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะจ้ะ ง่ายๆจ้ะ ได้หกหมกพี่น้องพอได้กินจ้ะ มื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวดอก เพราะว่าข้าวเจ้าเขาก็ยังอยู่จ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ น่าฮักบ่ <laughs> น่ารักไหมคะน่ารักไหมคะบ่นี่ได้มาแล้วจ้ะนี่เขาก็เสียบไปหนึ่งได้จ้ะพี่น้อง มาเป็นหนึ่งได้จ้ะนี่พี่น้องยาย sisi ก็ เตรียมน้ำใส่หม้อไว้แล้วจ้ะเปิดเตาแล้วเนาะเปิดเตาแล้วเขาก็เอา ใส่เลยจ้ะ นี่ <laughs> อยู่เมืองนอกพี่น้องจ้ะ บ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่หวดคือบ้านเฮาดอกพี่น้อง บ่ได้ใส่หวดคือบ้านเฮาดิ หนึ่งแบบนี้จ้ะเห็นบ่ ใส่หม้อกระเสือน แล้วก็ใส่ นี่ตามนี่ได้จ้ะพี่น้องแล้วก็ปิดฝาหม้อผีหม้อรู้ <laughs> ฝาหม้อรู้ แล้วก็ค่อยเตรียมเบิ้งเนาะจ้ะเนาะจากน้อยเข้ามาเบิ้งกันจ้ะบัดมาสุกแล้วเข้ามาเบิ้งเอาเตรียมรอสุกจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ามาต่อกันเลยจ้ะ หนึ่งมาได้สมมาพาควันเลยจ้ะพี่น้องเอามาเปิดกันจ้ะ มาเปิดกันเลย นี่มาเปิดกันเลยจ้า ก็สิถูกแล้วล่ะพี่น้องสมมาพาควันแล้วจ้ะ ร้อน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  ปาด การที่เบิ้งว่ามันสุกนะพี่น้องจ้ะต้องว่าเบิ้งว่าผักมันเปลี่ยนสีด้วยจ้ะ นี่เห็นบ่คันผักเปลี่ยนสีมันก็คือสุกจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลามันไม่ได้สุกยากหรอกพี่น้องเห็นบ่สุกแล้วจ้ะ ปิดเตาได้เลยจ้ะพี่น้องปิดเตาได้เลยจ้ะ มามาแซ่บน้องกันจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> หมกปลาแซลมอนก็สุกเรียบร้อยแล้วมานี่เห็นบ่ แซ่บๆเหมือนกันจ้ะนี่ เดี๋ยวเบิ่งเลยง่ายๆจ้ะง่ายๆ สูตรยาย sisi เนี่ยง่ายๆสบายบ่ต้อง พิธีที่ต้องหลายพี่น้อง <laughs> มาเด้อจ้ะแซ่บๆสิซิมให้เบิ่งน้ำกันเลยนี่เห็นบ่ กับข้าวเจ้าจ้ะ บ่ได้อัน แม่ข้าวเจ้าดอกข้าวมันไก่หุงหลายก็เลยบ่เบิดจ้ะพี่น้องบ่เป็นหยังกินได้เนาะพี่น้องเนาะบ้านๆ จะถือจะซาได้อจ้ะอืมข้าวมันแพงบ่ได้เฮ็ดนา กินตามที่มีจ้ะมาแซ่บๆจ้ะพี่น้องซิมให้เบิ่งเด้อ อือหือ แซ่บ ยกโป้แถมก้อย มาเด้อพี่น้องเลย ย่านกับข้าวแต่ละมื้อเนี่ยจะไปซีเรียสพี่น้อง คิดออกมา ซอกหาในช่องแทงเราจะหาไม่ให้รด หากยาย sisi ก็กดติดตามไปเด้อจ้ะ อาหารบ้านนอกนี่ถนัดนักแหละจ้ะ ย่านพี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี คิดฮอด เฮ็ดให้เบิ่ง <laughs> ฝากเลยเด้อจ้ะ รักน้อยๆขอให้นานๆนะจ๊ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เลยเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ชีวิตบ้านๆของยาย sisi อยู่กับลูกสองคนจ้ะพี่น้อง ติดตามให้เนี่ย โอ้ยแซ่บ ผู้ใดมีอัน ปลาติดบ้าน กระจัดเลยได้อจ้ะ สูตรนี้แซ่บอีหลี อื้อหือ ครับ พี่น้องจ้ะ ซิมให้เบิ่งซื้อดอก อืม รับรองแซ่บอีหลี ถ้ามีแหละจ้ะ ขอบคุณเด้อที่ ติดตามชมจนจบจ้ะ ขอบคุณเพื่อน เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่กดไลค์กดแชร์ให้เด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณ เบิ่งยาย sisi จบแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ หิว <laughs> แล้วก็ไปหามาเฮ็ดกินเด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วหิวก็ไปหามาเฮ็ดกินนะ จะบอกให้ อืม รับรองแซ่บ แซ่บเด้อจ้ะ <laughs> ไปหามาเฮ็ดกิน ยาย ยาย sisi พาแซ่บเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็พอเท่านี้นะจ้ะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้ะ บ๊ายบาย